สรุปความคืบหน้าล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายเงินเยียวยา 3,000 บาท ในโลกออนไลน์ขณะนี้มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบางส่วนแสดงความสับสนและไม่มั่นใจว่าโครงการจ่ายเงินเยียวยาไวรัสโควิด-19 จำนวน 3,000 บาทจะมีจริงหรือไม่ และยังเกิดกระแสข่าวลือเกี่ยวกับวันโอนเงินเข้าบัตรอีกด้วย เนื่องจากทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอเงินก้อนนี้เพื่อนำไปบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงที่เศรษฐกิจฝืดเคือง โดยทีมข่าวจึงได้ขออัปเดตข้อมูลล่าสุดของโครงการจ่ายเงินเยียวยาไวรัสโควิด-19 จำนวน 3,000 บาทสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถมาดูกันได้เลยสำหรับโครงการจ่ายเงิน 3,000 บาทจะมีจริงหรือไม่ มีจริง เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ปี 63 ครม.มีมติเห็นชอบโครงการจ่ายเงินเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ไม่เคยได้รับการเยียวยาจากมาตรการอื่นๆของรัฐบาลมาก่อน หรือเรียกว่าเป็นล็อตเก็บตกจำนวน 1,164,222 คน ทำอย่างไรถึงจะได้รับเงิน ผู้มีสิทธิ์ต้องเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่เคยได้รับเงินเยียวยาโควิด-19 จากมาตรการอื่นๆมาก่อน โดยผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาโควิด-19 จำนวน 1,000 บาทจำนวน 3 งวด คืองวดเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี 63 รวมแล้ว 3,000 บาท ผ่านบัตรแบบอัตโนมัติไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติม เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันไหน ล่าสุดวันที่ 25 มิถุนายนยังไม่มีการกำหนดวันโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่แน่นอน แต่การจ่ายเงินมีความเป็นไปได้ 2 แนวทางคือ 1. โอนเงิน 2 งวดแรก รวม 2,000 บาทเข้าบัตรในเดือนมิถุนายนปี 63 และโอนงวดที่ 3 อีก 1,000 บาท ในเดือนกรกฎาคมปี 63 2. โอนเงินพร้อมกัน 3 งวด รวม 3,000 บาทเข้าบัตรในเดือนกรกฎาคมปี 63 ทำไมถึงระบุวันโอนเงินไม่ได้ เนื่องจากหลังครม.เห็นชอบโครงการแล้ว กระทรวงการคลังจะต้องดำเนินกระบวนการ2ส่วนให้แล้วเสร็จก่อน จึงสามารถโอนเงินได้คือ เสนอคณะกรรมการที่ดูแลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีนายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน เพื่อขออนุมัติการใช้กลไกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จ่ายเงินเยียวยาโควิด-19 ให้กับประชาชน ดำเนินการขอจัดสรรและเบิกจ่ายเงินจากพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท โดยการจ่ายเงินจะขึ้นอยู่กับว่ากระทรวงการคลังดำเนินกระบวนการต่างๆแล้วเสร็จเมื่อใด ถ้าดำเนินการเสร็จเร็ว ก็จ่ายเงินก้อนแรกได้ในเดือนมิถุนายน แต่ถ้าเสร็จช้า ก็จะจ่ายเงินทั้งหมดในเดือนกรกฎาคมปี 63 แทน โดยเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปี 63 นางสาวปรินาไกรคุปต์ สส.ราชบุรีเขต 3 พรรคพลังประชารัฐก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว บัญชีปรินาไกรคุปต์ถึงการจ่ายเงินเยียวยาไวรัสโควิด-19 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยว่า แจก 3,000 ไม่ต้องลงทะเบียน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอรับเงินภายในกรกฎาคม ครบ 3,000 บาทแน่นอน ล่าสุดมาเร็วเช็คตารางเงินเข้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนเดือนกรกฎาคมปี 63 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นบัตรที่ทางรัฐบาลได้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือ พร้อมจัดสวัสดิการให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยทั่วประเทศ โดยจะมีวงเงินช่วยเหลือโอนเข้าบัตรทุกเดือน สำหรับเดือนใหม่กรกฎาคมปี 63 นี้ผู้ถือบัตรจะได้รับวงเงินช่วยเหลือในบัตรอีกครั้ง มีวงเงินอะไรบ้าง เข้าวันไหนบ้าง ไปเช็คกันได้เลย วันที่ 1 กรกฎาคม ปี 63 1 วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตร ในร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปี ได้รับวงเงิน 300 บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรที่มีรายได้ระหว่าง 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปี ได้รับวงเงิน 200 บาทต่อคนต่อเดือน 2. ค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ ค่ารถโดยสารประจำทางองค์การขนส่ง มวลชนกรุงเทพหรือรถเมล์ขสมก.และรถไฟฟ้า 500 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและ 6 จังหวัดปริมณฑลได้แก่ นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม ค่ารถโดยสารบขส.หรือรถทัวร์บขส. 500 บาท ต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิ์ทุกคนและใช้ได้ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารบขส.ค่ารถไฟ 500 บาท ต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิ์ทุกคนและใช้ได้ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารรถไฟ 3. ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG หรือก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน โดยผู้ถือบัตรจะได้รับทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา 3 เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ 4. ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มปตท. 100 บาท ต่อคนต่อเดือนสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบอาชีพหาบเร่หรือแผงลอยไว้ก่อนหน้านี้ วันที่ 15 กรกฎาคม ปี 63 เงินผู้สูงอายุเพื่อการยังชีพเพิ่มเติมสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป จะได้รับวงเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม 50 ถึง 100 บาทต่อเดือน ตามเกณฑ์รายได้ และสามารถกดออกมาเป็นเงินสดเพื่อนำไปใช้ได้ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาท ผู้สูงอายุที่มีรายได้ 31,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อปี จะได้เงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาท คืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม 5% สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เติมเงินเข้าบัตรและใช้เงินจากบัตรรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านเครื่อง EDC ในเดือนมิถุนายนปี 63 โดยรัฐจะคืนภาษีแวต 5% ผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ของบัตร ซึ่งประชาชนสามารถกดออกมาเป็นเงินสดหรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้าและร้านค้าอื่นๆที่ร่วมโครงการได้ แต่ยอดเงินคืนสูงสุดจะไม่เกิน 500 บาทต่อเดือน วันที่ 18 กรกฎาคม ปี 63 ค่าน้ำประปา 100 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ได้รับสิทธิ์คือ ครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ 100 บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เมื่อบิลค่าน้ำมา ผู้ได้สิทธิ์ต้องการสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าบัตรในวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 63 และสามารถนำบัตรมากดเงินสดใช้ได้เลย โดยที่สำหรับการยังไม่กำหนดวันเงินเยียวยาไวรัสโควิด-19 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือ จากมาตรการเยียวยาอื่นๆของรัฐบาลมาก่อนจำนวน 1,000 บาท 3 งวด คืองวดเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี 63 รวมแล้ว 3,000 บาท ผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน 1,164,222 คน จะได้เงินผ่านบัตรแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติม โดยล่าสุด กระทรวงการคลังยังไม่กำหนดวันโอนเงินเข้าบัตรที่แน่นอนเพราะต้องรอขั้นตอนต่างๆ แต่การจ่ายเงินมีความเป็นไปได้ 2 แนวทางคือ โอนเงิน 2 งวดแรกรวม 2,000 บาทเข้าบัตรในเดือนมิถุนายนปี 63 และโอนงวดที่ 3 อีก 1,000 บาท ในเดือนกรกฎาคมปี 63 โอนเงินพร้อมกัน 3 งวดรวม 3,000 บาทเข้าบัตรในเดือนกรกฎาคมปี 63 ล่าสุด ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรเช็คบัญชีด่วน ธกส.โอนเงินให้ 70,000 คนไม่สำเร็จ ความคืบหน้าโครงการมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ทยอยโอนเงินเยียวยารายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี 2563 ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธินั้นจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ล่าสุดนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่า จากโครงการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พบว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ไม่สามารถจ่ายเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรผู้มีสิทธิ์จำนวน 74,295 คน โดยมีสาเหตุหลักหลายประการเช่น เกษตรกรเสียชีวิต เลขประจำตัวประชาชนผิด และเลขประจำตัวประชาชนจำหน่ายหรือยกเลิกจำนวน 42,745 ราย และไม่พบบัญชีธนาคารหรือบัญชีธนาคารไม่สมบูรณ์จำนวน 31,550 ราย ดังนั้นขอให้เกษตรกรเร่งตรวจสอบรายชื่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ปิดประกาศในชุมชนและติดต่อขอแก้ไขข้อมูลโดยด่วน สำหรับกรณีหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรเสียชีวิต หากสมาชิกในครัวเรือนยังทำการเกษตรต่อจากหัวหน้าครัวเรือนเดิม ขอให้สมาชิกในครัวเรือนดำเนินการกรอกแบบฟอร์มขอเปลี่ยนหัวหน้าครัวเรือนที่สำนักงานเกษตรอำเภอหรือสำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ 1-4 โดยด่วน เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรจะดำเนินการบันทึกข้อมูลในระบบทะเบียนเกษตรกรให้ หากครัวเรือนเกษตรกรใดไม่ได้ทำการเกษตรแล้ว ให้ผู้นำชุมชนรับรอง โดยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรจะทำการยกเลิกทะเบียนเกษตรกรรายนั้นต่อไป ส่วนกรณีเลขประจำตัวประชาชนผิด ขอให้เกษตรกรตรวจสอบความถูกต้อง และติดต่อหน่วยงานทะเบียนราษฎรในพื้นที่เพื่อแจ้งปรับปรุงสถานะ และยืนยันตัวบุคคล สำหรับกรณีไม่พบบัญชีธนาคาร หรือบัญชีธนาคารไม่สมบูรณ์ ขอให้เกษตรกรตรวจสอบข้อมูลบัญชีธนาคารว่ามีชื่อบัญชี ตรงกับชื่อเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ บัญชีธนาคารมีความเคลื่อนไหวเป็นปัจจุบัน หรือเปิดบัญชีธนาคารร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีธนาคารเพื่อบุคคลอื่นหรือไม่ หลังจากนั้นให้เกษตรกรดำเนินการปรับปรุงบัญชีธนาคารให้เรียบร้อย พร้อมแจ้งบัญชีธนาคารที่ถูกต้องทาง www.เยียวยาเกษตรกร .com หลังจากแก้ไขข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว กรมส่งเสริมการเกษตรจะดำเนินการประมวลผลและส่งข้อมูลให้กับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเพื่อใช้คัดกรองเกษตรกร รับสิทธิโครงการเยียวยาเกษตรกร และส่งข้อมูลให้ธกส.เพื่อโอนเงินต่อไป